เฮ้ย สีม่วงนี่น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ทับสิบห้า เฮ้ย เอาว่ะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องการ์ดฟุตบอลกันนั่นก็คือสกอร์ อี พี แอล นะครับ ตัวนี้เป็น ใหม่ ล่าสุดนะครับโหร่าร่า อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงเว่แกะกล่องนะฮะ ก็มาดูกันว่าตัวนี้ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคากล่องละประมาณเกือบ ห้าพัน บาทนะ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นกล่องที่ไม่การันตีลายเซ็นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า unwrap อ่านถูกป่าวะ อ่านถูกป่าวะกู เออ นั่นแหละ เขาบอกว่า three number parallel ก็คือในกล่องเนี้ยจะมีใบรันอยู่ สาม ใบนะครับ อ่า ประมาณ ประมาณค่าเฉลี่ยประมาณนั้น แล้วก็มี Five Red Lava Parallel อ่า นะครับ ก็จะเป็น เป็นใบสีแดงๆอ่ะ ใบ Red Lava ซึ่งไม่ใช่ใบรัน กล่องตัวนี้ผมเคย เคยแกะมาแล้ว แล้วก็เคยแกะให้ลูกค้ามาแล้วบ้าง อ่า โอเค เอ้ย ผมลืมบอก ผมเปิด เพจแกะกล่องการ์ดอยู่นะครับ ฉะนั้นไปตามได้ สามารถตามได้เลย นี่ ข้างบนนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ให้นะครับ ข้างบนนี้แล้วกัน โอเคป่ะ <laughs> นะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้ สามารถเข้ามาอุดหนุน เข้ามาจอย ร่วมลงเบรกกันได้นะครับ สามารถติดตามได้เลยทาง Facebook นะครับ ก็จะมีไลฟ์เกือบทุกวันเลยนะครับ ใครที่อยากติดตามก็สามารถติดตามได้เลยนะครับ โอเค ก่อนที่ผมจะแกะกล่องนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ เนาะ จะได้มีกำลังใจให้ผมแกะกล่องไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าทุนส่วนตัวนะ ไม่มีสปอนเซอร์นะ เออ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะ ทุนส่วนตัวล้วนๆนะฮะ มันเป็นเงินที่พอสมควรเหมือนกันนะ ห้าพัน นะ เราก็เอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้เยอะแยะเหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็แต่สิ่งอื่นใดนั้นก็มันเป็นของสะสมนะ ผมบอกก่อน คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า เฮ้ย การ์ดฟุตบอล มันคืออะไรวะ มันคือ มันเป็นยังไง อันนี้ก็คือพวกหน้าตามันจะแบบนี้นะครับ อันนี้คือ แต่อันนี้ไม่ใช่รุ่นนี้นะ อันนี้จะเป็นรุ่นปิซึมนะครับ เป็นไบรตันนะครับ ยิ่งถ้าตัวแพงๆก็คริสเตียโนโรนัลโดอย่างนี้ก็ใบราคาสูง นะครับเนาะ แล้วยิ่งมีลายเซ็นเนี่ย พวกกล่องที่มีลายเซ็นส่วนใหญ่จะหมื่น up เกือบหมด ตัวนี้ ได้ลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกด้วยนะ ก็มาดูกัน อันนี้กล่องของแท้นะครับ ยังซีลอยู่เลย ก็ feel feeling ประมาณเหมือนกล่องสุ่มครับ ก็แกะแล้วก็ลุ้น เพราะรุ่นนี้มันมีทั้งมีลายเซ็นเดวิดเบคแฮม ลายเซ็นโรนัลโด ลูนี่ คือเราเด็กผีไง เราเด็กผีอ่ะ เออ นะฮะ ก็มีทั้งลายเซ็นเดวิดเบคแฮม โรนัลโด เวลูนี่ วานบิสซาก้า แล้วใครไม่รู้จะไม่ได้แล้ว มีสี่ห้าตัวนะครับ แต่ก็โอกาสออกลายเซ็นกล่องนี้คือ หนึ่งต่อห้า นะ ก็คือสุ่มๆ คือถ้ามุดวางไว้ ห้ากล่องก็อาจจะเปิดเจอ หนึ่ง กล่องที่มีลายเซ็นนะครับ มา เราจะกรีดกล่องนี้กันแล้วนะ ตื่นเต้นว่ะ <laughs> นะตื่นเต้นเหลือเกินนะฮะ อ่ะ ลุยครับทุกคน ไปครับ เอาแล้วฮะ เออกล่องหนึ่งจะมีนี่เขาบอก สิบ การ์ด per pack นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ แพ็ค per box ก็ทั้งหมด สองร้อย ใบนั่นเองนะครับ มาดูกัน ว่าเราจะคุ้มไหม ห้าพัน เราจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ จะได้สิ่งดีๆกลับไปจะคุ้มไหม นั่นเองนะฮะ หรือว่าทำอยู่ทำเพื่ออะไรนะฮะ <laughs> ต้องรอดูนะครับ อามาซองที่หนึ่งครับ ไปฮะ ผมจะเปิดไปเร็วหน่อยนะ เพราะการ์ดมันเยอะนะ คลิปมันจะได้ไม่นาน โอ้โห ซองเหนียวมากเลยอ่ะ ขออนุญาตกรีดนิดนึง นะครับ กล่องตัวนี้จะเป็นพรีเมียร์ลีกล้วนๆนะ ไม่มียูฟงยูฟ่าอะไรนะครับ ซองนี้ เฮ้ย อุ้ย ใบลานทับสี่เก้าไว้ทุกคน สีน้ำเงิน ขอบสีน้ำเงินเห็นไหมผมรู้ได้ยังไงคือขอบสีน้ำเงินครับ ขอบสีน้ำเงินคือจะเป็นลันทับสี่สิบเก้านะฮะ ใบแรกเปิดประเดิมได้สวยโรนัลโดครับ อิสมาลาซา โรบิเดยา ฟิลโฟเดน เอสลีคอนซา เบนเดเก้ ราฟินยา สมิธโล เอ็ม วี ปู อันนี้สีแม่งออกแบบเลือดหมูว่ะทุกคน สีมันออกเลือดหมูอ่ะ เอ่อ ทับเท่าไหร่วะ ทับสี่สิบเก้าครับ สีเลือดหมูผมว่าน่าจะเป็นพวกเวสต์แฮมเบอร์ลี่ป่ะ ไม่แน่ใจนะ เบอร์ลี่ว่ะโห เบอร์ลี่เอาใครดีวะเนี่ยเฮ้ย เอาใครดีวะเบอร์ลี่เนี่ย ตายห่าละ กูมึงแมนยูมึงอะไรก็ไม่ได้นะ มึงมาเบอร์ลี่นะ โอ้อามาดูกันครับไปครับ เป็น ดวายแม็กเนล เอ้ยกู บันไลไส้จริงๆ โอ้โห จะคุ้มไหมกูไหมในกล่องเนี้ย อ่ะ โอ้โห เดอะไวแม็กเนล เอ้ย อ่ะ ใส่ซองไว้ให้มันหน่อย นะครับ โอเค ไปต่อ ไปซองต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีเดียวนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ซองต่อไปครับ โหซองมัน ซองมันนี่มากเลยอ่ะ มันเหนียวอ่ะลืมมือผมลื่นก็ไม่รู้นะ ขอลายเซ็นวันนี้ขอลายเซ็นพอไม่ขออะไรวันนี้ขอลายเซ็น อยากได้ลายเซ็นครับ ลายเซ็นโรนัลโดเป็นพอละ ดีใจละ เออ ไม่ขอเยอะ ขอโรนัลโด ขอลายเซ็นโรนัลโด พอ
ไอ้สัส
แดเนียลโพเดน ไรอันฟาเซอร์ เบอร์โดซูวา วาเฟลวาลาน นิโคล่าวาลาสิก โอบาเมยัง บิซูมา บิลลี่กิลมอร์ ไทริก มิเชล คริสตันพาเลต ว้าว อู้หูย โรเบโต เฟอร์มิโน โอ้โห เฮ้ย เด็กลิเวอร์พูลชอบเลยนะฮะ แต่ผมไม่ชอบ เออ นะฮะ ผมไม่ได้เก็บ <laughs> โอเค อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย หรือขอใบ rare ก็ได้พวก insert สาม ดี เออลืมบอกกล่องนี้มันจะมีพวก insert สาม ดี หรือพวก Game Face พวก Intergalactic ก็คือก่อนเปิดเราควรศึกษาข้อมูลก่อนนะว่าเฮ้ยเราลงทุนกล่องนี้ไปมันจะออกอะไรบ้างมีโอกาสออกอะไรได้บ้างฉะนั้นดูก่อนนะศึกษาก่อนนะเราค่อยที่จะเสียเงินแบบผมนะผมมาเปิดให้ดูทุกคนลองดูก่อนว่าเป็นยังไงคุ้มไหมไม่คุ้ม ก็ เจ๊งแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากนะครับอ่ะไปต่อ อันนี้ยังไม่มีอะไรจาดอนซานโชเคนเซมาเนลสันเซเมโดโมฮัมเหม็ดซาร่าอ่าโยริซาลมอง กาลาเกอร์ลูกเออร์ลิงอาร์มสตองเคสเวลแล้วก็จอร์แดนอิลไป เฉยๆอ่ะ ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ ลายเซ็นโรนัลโดต้องมาแล้วนะ ต้องมาแล้วนะ เออ อ่ะอันนี้เป็น red lava พวกนี้จะไม่ลาเฮ้ย แต่มันเป็นทีมสีแดงเราสามารถดูทีมตรงนี้ได้ไหมอันนี้อันนี้มันเป็นวัตฟอร์ดมันก็จะสีแดงสีเหลืองเห็นไหมเออแต่อันนี้มันสีแดงแสดงว่ามันอาจจะเป็นแมนยูเอา เอาช่วยผมลุ้นครับ แบชมันแม็กเนลโรเบอร์สัน มาคัตฟอร์ดไคฮาแวต เบอร์แทนเตาเร่ลิวาเมนโตจารอดโบเวนเบนกอดเฟร่เหรอเอออ่านไม่ออกว่ะ ไป ดูดิทีมมันอยู่ด้านไหนวะไอทีมอยู่ด้านนี้ลิเวอร์พูล อยากได้แมนยู อยากได้แมนยู ไปเป็น เคอร์ติสโจนครับอ่า นี่โอ้ยสวยอ่ะ ยิ่งพวกถ้าเป็นแบบนักเตะดังๆนะครับแล้วก็สีเสื้อสีแดงแล้วก็เป็นใบสีแดงด้วยใบขอบสีแดงใบสีสีแดงเงี้ยเขาจะเรียกว่า red on red อ่านั่นแหละเขาเรียกว่า match color กันเห็นไหมสีแดงกับสีแดงมันจะยิ่งมีราคานะครับใบนี้ก็ถือว่ามีราคาอยู่นะฮะก็เดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน ว่ากล่องนี้มันจะคุ้มไหม กับเงิน ห้าพัน นะ <laughs> มาดูกันไปต่อ นะฮะ เฮ้ย นี่สีแดงเฮ้ยสีแดงอีกแล้วรอบนี้ขอแมนยูรอบนี้ขอแมนยูเหอะ เมเดเนนดิส ตินเกา ลองสตัฟ ลูเบนเดียสไอวานโทเน่เฮ้ยตัวนี้มาแรงนะครับสำหรับเบนฟอร์ดนะ เออ เห็นไหมมันจะมี อาร์ ซี ที่เป็น rookie card ก็คือการ์ดปีแรกของนักเตะคนนั้นนะครับ บูเอนเดียจานเบเนเล็ก โมเรโนบูโกโยซาก้าสีแดงรอบนี้ของแมนยูเหอะ แมนยูไป เบนฟอร์ด motherfucker แมนยูกูไปไหน เบนฟอร์ด motherfucking shit อ่ะ เป็นไอวานโทนี่ไป เป็นนิโคเฮนรี่เฮ้ยตัวนี้ก็เก่งเก่งอยู่นะครับ เก่งอยู่ หรือกูปลอบใจตัวเองอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> โอเคริโคเฮนรี่ อ่ะ ไป นะครับ ซองไหนที่ไม่มีใบสีหรือใบรันผมก็จะไปเร็วๆหน่อยนะทุกคนโซกี้คานอสเบนชูเวลมาคันแลฟฟอร์ดโซยุนกูดูเร่ฮอยเบียไทโรนมิงวิลเฟรดซาฮาคาวินฟิลิปลูคัสฟาเบียนสกี้อ่ะไปเร็วหน่อย โอ้ ใบรันไปไหนเนี่ย แอลลี่เวดวูดอลิสันฟาบิโอซัวแม็กซิแมงมัวเป ไคลวอลเกอร์ปีเตอร์ฟาเบียนสกี้มาติเนลลี่เฮ้ยมาติเนลลี่นี่ทีเด็ดเลยทีเด็ดของอาร์เซนอลเลยนะครับเออ เลนโดทศาสตร์ ฮูโกโยริ ไป ตามล่าลายเซ็นครับทุกคนเราต้องตามล่าลายเซ็นฮะวันนี้ ต้องมาต้องมา อันนี้สีน้ำเงินว่ะ สีน้ำเงินเอเวอร์ตันหรือเชลซีวะเนี่ยมาดูดิจอยลินตันเฟอร์รันตอเรสบูโน่เฟอร์นันเดสอดัม โจเซ่บาโลกันนี้เป็น rookie นะครับนี่นักเตะใหม่ของอาร์เซนอลนะครับตัวนี้นะครับ โอเคตอดแคนเวลมาร์โกฮีสจวตดัลลาสอันนี้ มาดูกัน เฮ้ยเชลซีทีมใหญ่ ทีมใหญ่เอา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 คุ้มก่อนนะตอนนี้จังหวะนี้ อะไรก็ได้ไหม เอ็น อีดูออสเมนดี้ โอ้โห จริงๆถ้าเป็นนักเตะหรือการ์ดเนี้ยโกมันจะถูกอยู่แล้วนะครับ เออ เออไปไปต่อครับเรายังไม่หมดหวังอะไรเซ็นนะทุกคน เรายังไม่หมดหวังอะไรเซ็นนะฮะ ไปครับ โอ้โหอันนี้โล่งเลยอันนี้โล่งเลยสองนี้โล่งเลยคุณโดการแม็กควายลูกากูนาธานคอลลินเจมี่ฟาเดลูคัสเกวตา ดักลาสลุยเจมวาดเพาไอเฮียนาโชอันนี้ก็จะเป็นใบพิเศษนี่นะครับเบรกตูนะครับนี่เป็น insert นะครับ ลายเซ็นจะมาปะวะหรือแบบขอ run ต่ำๆแบบ run ทับสิบเงี้ย ตัวโหดๆเงี้ยโดทับสิบเงี้ยได้ไหม ขอเยอะไปปะวะ เออซองนี้ก็โล่งว่ะโอ้ย ดูจากทรงแล้วหมดคลิปนี้กระเป๋ากูโล่งเออ โล่งแน่นอนครับเพื่อนๆโล่งแน่นอนกระเป๋าผมโล่งแน่อ่ะเคอร์ติสโจน แคปเปอร์ชไมเคิลคอลัมวิลสันแจ็คกี้ลิชพอป็อกบา เอนเดอร์สันแดเนียลเจม อดัมลาลาน่า ลาชิค่าเหรอไม่แน่ใจนะ โอเคนี้เป็นอิมิลิโนมาติเนสนะครับ ไปต่อ โหนี่ไปครึ่งทางแล้วยังไม่รู้สึกถึงคำว่าคุ้มเลยกู ยังไม่รู้สึกถึงคำว่าคุ้มเลย โอ้โห ซองนี้โล่งอีกแล้ว ลูซ่า คริสวูด โจต้า ทิโมธี มาเตต้า เมเลียร์ เรดมอนด์ ดิแคไลท์ อเล็กไอโวบี้ แล้วก็เฟอร์รานตอเรส โอ้ย้ายไปแล้ว นะฮะ เบรกตรู ไป ไปต่อครับ ห่างไกลความเจริญอย่างว่ากู เฮ้ย สีม่วงนี่น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ทับสิบห้า เฮ้ย เอาว่ะ ทับสิบห้าเว้ย เอาเอาเอาขอตัวดีๆแป๊บนึง ขอบนเนี่ย สาธุ ครับ เฮงๆครับ มา ขอว่าตัวดีๆ เดนดองเกอร์ โจวิลล็อก เอนดิตี้ คริสโตเฟอร์ คูเลล่า แม็กแอรอน ซอน ไครันเทียนี่ แอนโตนิโอ สีน้ำเงิน ขอเชลซีนะ ขอเชลซีไม่เอาเอเวอร์ตันนะ ขอเชลซีนะ คริสตัลพาเลซ คริสตัลพาเลซมีใครเจ๋งๆบ้างวะ คริสตัลพาเลซ อ่ะ ไปเป็น โอ้โห โอ้โห นี่ดวงกูเป็นอะไรกับโกเนี่ย สิบสามทับสิบห้าครับ รันต่ำจริงครับ แต่คือ โอ้ มันคือโกอ่ะ โกมันก็ยังคือโกอ่ะครับ เอ้ย เนาะ เนาะ ดวงเนาะ ไป ใบรันผ่านไปสองใบนะ เหลือใบเดียวนะ ขอเหอะลายเซ็นมาช่วยหรือแบบว่า ใบ สามดี หรืออะไรที่มันแบบ เออ มาช่วยหน่อยดิ <laughs> ได้ไหม ดูทรงแล้วกล่องนี้ โอ้ย ตายนะฮะ น้ำตาเซ็ตหัวเข่าแน่นอน ดูจากทรงแล้วกล่องนี้ อ่ะ ไปต่อครับ เอ็มบิวโม เมสันเมาส์ เบนมี โจชัวคิง คูฟาว พิกฟอร์ด คาเวิร์ดเลวิน เดลี่อาลี จอห์นแม็กกิน แล้วก็ใครเนี่ย แอนดี้โรเบิร์ตสัน อืม ไปครับ โอ้โห โล่งอย่างเงี้ย โล่งอีกแล้ว โล่งอีกแล้ว ซาดิโอ มาเน่ เจมส์ แมดิสัน ริโคเฮนลี่ ดอนเมนดี้ เชียดาม พาโบโฟนา อลัน โอลิเวอร์ สกิป เอมิลิโน มาร์ติเนส เฮ้ย ใบนี้สวย ต่อทีมนะครับ เป็น เอดิสัน คาวานี่ โอ้ ใบนี้น่าเก็บ สวยนะครับ เออ ชอบ ชอบ แยกไว้ ใบไหนชอบแยกไว้ฮะ อ่ะ อึ๊บ ยังไม่มาว่ะลายเซ็นยังไม่มาว่ะทุกคน เอ็นโกโล กองเต้ นิกโพป อีเทโบ ลูเบนเนเวส ลาเซลเลส ไมเคิลคีโลเซลโซ แมตตี้แคช อเล็กแมคคาที่ สกอร์ทีม โอ้
ว้าว
ไอวานโทเน่ นะครับ เบนฟอร์ด เฮ้ย ตัวนี้สวย นี่ แจ๋วอยู่ ตัวนี้แจ๋วนะครับ ชอบ ตัวนี้แจ๋ว ชอบมาก เล่นในฟีฟ่าแม่ง โห วิ่งจีสปูดจัดอะ เออ ไป เฮ้ย เหลือกี่ซองแล้วอะ เหลือสี่ซองสุดท้ายทุกคน เอาละบรรลัยไส้ละ เหลือสี่ซอง จานสัน โจฮันเบิร์ก เล็กซ์เนอร์ อาโน ราอูจิมิเนส อเมรอน เลเกรอน พุกกี้ โอริเซ่ ลาคาเซต อันนี้ไม่รันนะ เป็นเลสลาวานะ เป็นสีแดงนะ ใบนี้ไม่รันนะ ทีมเป็นเอเวอร์ตัน เป็น ไมเคิลคีน ใครวะ อ๋อ ไปก่อนแล้วกัน โอ้ย โอ้ย ตาย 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 นะครับ เฮ้ย ทับเก้าสิบเก้ามั้ง สีส้มอย่างงี้ไม่ใช่ทับสิบหรอก ทับเก้าสิบเก้าน่าจะนะ อ่ะ มาดูกันครับ ลาฮีมเซอริง มาเซียล ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แมนยูหลันเลยอ่ะ โอ้โห วิลเลียมตรูด วีด้า ปาสคาล แบรนดอนวิลเลียม จาโร โอลี่วัตกิน เดเจเนโป ทับเก้าสิบเก้า ทีมเชลซีได้ไหมสีน้ำเงิน คริสตัลพาเลซอีกแล้ว กูเป็นอะไรกับคริสตัลพาเลซเนี่ย โอ้โหเนาะ ไอ้บันไลไส้เอ้ย โอ้ย เป็นคริสตัลพาเลซขอ ใครดีวะ โอลิเซ่เหรอ โอลิเซ่ไหม โอลิเซ่ อยู่คริสตัลพาเลซแล้ววะ เมื่อกี้เหมือนเห็นโอลิเซ่ ใช่ไหม โอลิเซ่มันอยู่คริสตัลพาเลซด้วยวะ ใช่ปะ ตัวทีเด็ดอะของคริสตัลพาเลซไม่แน่ใจจำไม่ได้ มาดูกันเป็น ไอสัตว์ตัวเดิม
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
ดูความกวนส้นตีนของมัน คือมึงให้มาทำเหี้ยอะไรตั้งสองตัวสามตัวเนี่ยฮะ กูไม่ได้เก็บไอ้ตัวนี้ มึงให้มาทำไม โอ้ เหลือกี่ซองเนี่ย โอ้ยเนาะ ตาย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 ชีวิต ชีวิต เจอกล่องกวนส้นตีนเขาให้ ชีวิตจบเลยทุกคน อันนี้หนาวะซองนี้หนาอนุญาตอย่ากรีดโดนการนะกรีดต้องกรีดพยายามกรีดบนๆนะครับ นี่ นะฮะวิธีแกะนะครับ โอเคอันนี้โล่ง โล่งเลยอีเดสัน แกเบรียลจีซุสเมสันกรีนวูดโอ้โห นี่ตัวดังเลย <laughs> ทอมเคเวอรี่มาทิอุสคริสโทมัสปาเตเลวิสดัง จอร์จซาเจน แจ็คฮาริสัน แล้วก็แอรอนเคลสเวลครับ อ่า โอเค นะครับ สองซองสุดท้ายก่อนที่ มันจะปลิวไปแล้ว ลายเซ็นจะมาไหมเนี่ย ขอเถอะ ขอเถอะใบแลมาหน่อยดิ โอ้โห ยังไม่มีวี่แววเลยทุกคน เฮนเดอร์สันครับ ซูมาเร่คริสเตียนพูริซิก จอร์จบอนวิล เวอร์ชิลฟันไดโทมัสซูเชก ลูคัสดีน ฮูโกโยริส มีลูอันนี้ตัวนี้อ่านไม่ถูกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน Hot Rookie เป็นใครวะ เป็นโจโลดอน อ่า rookie นะครับ พวก rookie ก็เราก็ต้องเก็บไป ไม่รู้ว่าในอนาคตอาจจะขึ้นมาเป็นชุดใหญ่ของสเปอร์ก็อาจจะมีราคาก็เป็นได้ เก็บไว้ นะฮะ โอเค นะครับ มา ไปต่อ ซองสุดท้ายละ ซองสุดท้ายแล้วทุกคน ซองสุดท้ายแล้ว โอ้โห การ์ดมาเป็นกองเลย แม่ง ขายหมดนี้จะคุ้มไหมเนี่ยห้าพันเนี่ย อ่ะ สุดท้ายแล้วครับทุกคน มา ไปครับ ซองสุดท้าย เฮ้ย สีแดงเว้ย เป็นคอนเนอร์โคดี้เฟอร์มิโนเฮร์วี่บาน วิทาเล่ลีดเจม เอ่อ มาตินโอเดงการ์ด เบนรามา เดมารายเก ลูคัส มัวรา สีอย่างนี้เหมือนเวสต์แฮมเลย เวสต์แฮมยิงด้วยเป็นไง แม่นยังกับตาเห็นเป็นไง เป็น แอนโตนิโอครับ โอเค โอเคแปลว่า โอเคแปลว่า ไม่โอเคเลย ไม่ ไม่โอเคเลย แม่ง นะฮะ โอ้โหแอนโตนิโออ่าโอเค เราจะมารวมการ์ดที่ดูมีอนาคตนะฮะ แล้วก็ พอจะมีราคานะครับ แต่อ่ะแอนโตนิโอ โจโลดอน อันนี้ทับ เก้าสิบเก้า นะครับ วินเซนต์เกวต้า ทับ สิบห้า วินเซนต์เกวต้า ไอวานโทเน่ เอดิสัน คาวานี่ สกอร์ทีม อิดวาร์ดเมนดี้ ริโคเฮนลี่ เคอร์ติสโจน เฟอร์มิโน แล้วก็เดวายแม็กเนลทับ สี่สิบเก้า นะครับ โอเค ถ้าถามว่าคุ้มไหม กูตอบเลยว่าไม่ นะฮะ ไม่เลยสักนิดเดียวนะครับ <sighs> โอเค จบไปแล้วนะสำหรับการ์ดนะครับสำหรับเปิดกล่อง อี พี หนึ่งของเรานะครับสำหรับสกอร์ อี พี แอล นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ด้วยก็ถ้าใครอยากร่วมสนุกในการเปิดการ์ดหรือลุ้นการ์ดนะครับ ก็สามารถเข้าไปอุดหนุนผมได้ที่เพจ We Love Card bkk เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านบนนะครับ ชื่อเพจแล้วก็ทิ้งไว้ใต้ description ด้วยไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์กลุ่มของเพจเรานะครับ หรือว่าเป็น ช่องทางเพจหรือช่องทางการติดตามต่างๆ ก็จะมีไลฟ์เกือบทุกวัน ฉะนั้นสามารถเข้าไปดู เข้าไปร่วมสนุกเข้าไปดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามหากิจกรรมมาแจกการ์ดด้วยใน YouTube เนาะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ชอบการ์ดบอลแล้วก็ชอบดูฟุตบอลเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลงใหลในของสะสมที่เกี่ยวกับฟุตบอลอย่างนี้นะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ กราบขอบคุณมากนะครับทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบายฮะ
Every day.